มาต่อไปหากุญแจก่อน คุณยายคนนั้น ป๋องแปง เรียกเฟมี่มา แปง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  มาแล้วโอ้ยได้เวลาสำรวจของเราแล้วไป ขึ้นเหนือ น้ำแข็งทางใต้ แพนโดล่า หมู่บ้าน <laughs> หมู่บ้านเริ่มต้นเหรอ เมือง มาทางโก้ ตรงนี้อะไร วิหารจันทรา อาณาจักรกันกาก้า ช่างปืนใหญ่เสาเทา เสาเทาอ๋อนี่เสาเทา เดี๋ยวใช้เนตรพันลี้ ใช้ยังไงครับ เดี๋ยวแป๊บนึง เสาเถาเสาเถา บ้านคุณยายนี่ไงนี่ไง คุณยายสายลับ ยายอ๋อกล่องนั้นใช่ไหมยาย
The Empire's troops caught my husband stealing a secret key from Gold Eye.
สามีของ ฉันน่ะขโมยกุญแจนี้ กลับมาจากเกาะทองคำแล้วก็โดนจักรวรรดิเล่นงานน่ะ คุณยาย ขอ กุญแจได้ไหม
Here it is.
นี่เป็นกุญแจที่ว่าสำหรับ
I've been keeping it safe in this box as a memento.
ฉันแล้วน่ะมัน เป็นของดูต่างหน้าก็เลยเก็บใส่กล่องเอาไว้น่ะ
My husband gave his life for this key.
สามีของ ฉันน่ะเสี่ยงชีวิตเพื่อ เอามันมาถ้า ฉันน่ะ
I think he'd rest easier knowing that it wasn't for nothing.
เอาแต่เก็บเอาไว้ เขาคงจะไม่ ยินดีนัก
Here, it's yours. Don't let the Empire get away with this.
ฉันน่ะจะให้พวกเธอก็ แล้วกัน ช่วยล้างแค้นให้ด้วยนะ <laughs> ได้รับกุญแจทองคำมาแล้ว หอคอยทองคำ โอเค ได้กุญแจมาแล้วขอบคุณครับคุณยาย ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจะไปปล้นมาให้หมด ยังดีที่ยังจำได้นะเนี่ย ยังดีที่ยังจำได้นะเนี่ย
There!
ปังแปงปังแปง เฟมี่ มาแล้ว เกาะทองคำอยู่ไหนนะทางใต้ นอตเหนืออีท นี่ได้ ไปสำรวจ อัคคี นี่ เกาะโดดเดี่ยว โกซิตี้ ว้า เอาละ ไปเข้าหอคอย คงไม่ยากนะ <laughs> ดูจากแบบของมันแพงมากขนาดนี้ คงพอสู้ได้นะ ข้างในคง แสง อาจารย์ จอโอ้โห ถึงกันเนี่ยถึงกัน เดี๋ยวขอสแกนหน่อยสิ คงไม่โหดร้ายอะไรกับเราขนาดนั้นนะ <laughs> เอาตายก่อน อ๋อยังอ๋อไม่เยอะ100 200กว่า แพ้อะไรไหม อะไรแพ้ธาตุแสง อ๋อหอกเพิ่มพลัง จ้า แทงเข้าไป แทงเข้าไปโอ้ยพวกนี้ไม่ได้ <laughs> ต้องใช้เวทสู้ ตัวอื่นไม่ว่าตัวนี้สิ ไปโปโปอี อย่าโอ้มีหมาฝั่งนี้ด้วย แทงแทง อย่า ต้องเปลี่ยนอาวุธเป็นสู้กับพวกสัตว์เลื้อยคลานแล้ว นี่ไง ตายยัง โอ้โหถึกจริงๆยังไม่ตาย เดี๋ยวขอเปิดกล่องก่อน อ้าวมอนเหรอเนี่ย นี่ อย่า จ้า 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 โอ้โหอึดจริงๆนะ <laughs> อึดจริงๆ โอ้ ลูกอม เดี๋ยว เปลี่ยนอาวุธก่อน เพื่อความเหมาะสม เราเป็นอะไรนะ สู้กับปีศาจ สลามสัตว์เลื้อยคลาน แมลง เอ๊ะ สัตว์เลื้อยคลาน พวกกิ้งก่าใช่ไหม มันไม่ใช่สัตว์เลื้อยคลานนี่นะ แมลงเปลือกแข็ง โปโปอี้ ปีศาจ แซ่นี่แหละ แซ่นี่แหละแซ่นี่แหละ โอ้โอ้ยังไม่ตายยัง ยา จอ กล่องกล่องกล่อง โอ้ยอย่ามาทูด รอดชีวิตมาได้ โหเหลือหนึ่ง ช็อกโกแลตช็อกโกแลตช็อกโกแลต
Thanks.
ไปต่อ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  บอสเลยเหรอ โอ้เร็วจัง ตัวอะไรเนี่ย เสือ ขอสแกนหน่อย ใจเย็นนะคะ เดี๋ยว ขอสแกนหน่อย ว้าว ประมาณ 2,099 EXP แพ้อะไรโปปีสลบไปแล้ว ฮิวโมโดนอะไรเข้าไปเนี่ย โอ้ มีไฟไปอยู่ไหนอยู่ไหน มีไฟใส่เข้าไปอัดเข้าไป โอ้ ปิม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 อยู่หน่อย ผมไปสลบไปแล้ว ไฟอัดเข้าไป โอ้โห ผมไปสลบไป ปิว ปิว แท็กไว้ให้
Pure water.
โอ้โหเลเวล6ไปล่วงไปล่วง มึนมึนมึน ตีไว้ ยิงเข้าไปอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดลูก ตีไว้แทงไว้ให้แทงไว้ให้ยิงเข้าไป แทงไว้มันจะชะงักแทงไว้ ยิงเข้าไป มึนอีกแล้วมึนอีกแล้วมึนอีกแล้ว ยิงเข้าไป ยิงเข้าไป อย่าหยุดอย่าหยุดลุกอย่าหยุดลุก ถั่วถั่วถั่ว <laughs> กินถั่วกันลูกกินถั่วกันลูก นี่ <laughs> ด้วยบารมีแห่งการมีไอเทมแบบฟู ยังเหรอเฟสแรกเหรอ ไบโอคิเมล่า หิว
Pure water.
ไปไหนไปไหนไปไหน ยิงเข้าไปอย่าหยุด ประมาณ20ที ประมาณ20ที ยิงเข้าไป ไม่ต้องกลัว เราเทพโอสถอยู่แล้ว อัดยา ยิงเลย
Get him, Salamando!
เดี๋ยว ลดความเร็ว เพิ่มหลบหลีก ใส่อาวุธธาตุ เพิ่มเดฟเหรอ support อะไรได้บ้างเนี่ย ทำให้ศัตรูสับสนสแกน โจมตี เคลือบธาตุ ล้อมศัตรูด้วย ลองท่านี้ อย่าไปไหน มันหนีมันหนี Fireball โดนอะไรโดนอะไรโดนอะไร เฮ้ยกดผิด ช็อกโกแลต สมุนไพร อ้าวตายแล้วเหรอ ให้รู้สบ้างเนี่ยเทพโอสถเลย ทุกอย่างอยู่ในกระเป๋า เย้เย้เย้ อย่าไปเลย ปิ้ง อ่ะบุมแมลงเพิ่มพลังแล้ว โอ้ทางลับเปิดออก ขึ้นไป วิหารแห่งแสงนั่นเหรอ กล่อง อ๋อขวานได้รับการเพิ่มพลัง ไปไม่ได้โอเค โอ้ข้างหน้ามีอะไรเนี่ยรถสปีด7โอ้โห โดนอะไร อะไรขวางอยู่ อ๋อหมาขวางอยู่ ก็มองไม่เห็นเลย Fireball เอาตายก่อน จ้า ไม่มีแอบโอ้มีซ่อน จ้าจ้วงกันไปมันมี จ้วงกันไป อ้าวมิสเราแทง นี่แน่ เปิด โอ้โดนแล้ว กล่องมันทำร้ายเรา
Thanks.
อ่ะขึ้นมาครึ่งหลอดก่อน สลาม จอโอ้ตายง่ายจัง ไปตามทางเรื่อยๆ โอ้ นี่เราต้องสู้กับบอสไฟทุกตัวเลยไงเนี่ย เหมือนขึ้นหอคอยเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ ผมไม่ใช่
Get him, Salamando!
ปิม สแกน โอ้นี่ใช้ของไม่ได้แล้วสิเนี่ย ต้องระมัดระวังการใช้ของแล้วสิเนี่ย เฮ้ยเมื่อกี้เลือดเท่าไหร่ไม่ได้ดู อ๋อโดนแล้วโดนแล้ว โดนหิน ฟิล์มหิวก่อนหิวก่อน
Healing power of Undine. Pure water.
หิวก่อนหิวก่อนหิวก่อน โอ้เกือบตายเกือบตาย อ๋อกลับมาแล้วกลับมาแล้ว แข็ง อัดเข้าไป อัดเข้าไป ฟิล์ม เพิ่มอะไรดีนะ ใช้ อ๋อลดพลังโจมตีศัตรู ให้ตีเราเบาหน่อย โอ้ กดผิดรัวไปหน่อย โดนสแลม <laughs> เอ้ยจ้า โอ้กายาเหล็กกายาเหล็ก ลูกอม โอ้สแลมแล้ว ฮิวเอากดผิด
Water.
Takes more than that. Thanks.
Pure water.
ตัวจ่าตีไป ขยะเล็กเหรอ อย่าโอ้โหดู เดี๋ยว ขอเช็คเลือดหน่อยดิ เหลือเท่าไหร่แล้วเหลือเท่าไหร่แล้ว Fireball เลเวล2เหรอ กลายเป็นหินแล้ว โอ้โห ฮะ แพ้ลมเหรอ แพ้ลมแพ้ลมแพ้ลมเหรอ เอ๊ะเมื่อกี้แค่แพ้ลมป่ะ ถามใคร <laughs> ถามใคร แอร์คัตเตอร์ โอเค อยู่หน่อย
I'm ready. Pure water.
อ้อไปแล้วหนึ่ง
Try to stop me. Thanks.
ไปแล้วหนึ่งไปแล้วหนึ่ง โปโปอี้ไม่ใช่ เดี๋ยวต้องร้อยขึ้นมาก่อน เป็นตัว โอ้ หมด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  โดนทุ่มอีกแล้ว
Healing power of Undine. Pure water.
โอ้โดนหิน โอ้ระดับ8ยังได้อยู่โอ้โหตีตัดไปเลย โอ้โหเป็นเดอะฮักเลยนะ เอาโอเคผ่าน ก่อนบู อาจารย์มาแล้วต้องสู้กี่ตัวเนี่ย ไอเทมที่พกมาจะพอไหมเนี่ย ยังไปเลย อาจารย์ ธนูเพิ่มพลังขึ้นแล้ว โอ้โห ไม่น่าจะพอลักษณะนี้ ตัดจบการ